นี่พลอยแต่งตัวมาเหมือนเก้นเลย
จริงเหรอ
เหมือนกันเลย เหมือนเลยจริงๆ
มรดกต้องเป็นของแก้มแล้วค่ะ
จริงมันเหมือนจะเอาจริง
ๆเอาทั้งคู่เลยนะแก้มน่าจะรวย
หลังๆเก้นเหมือนเอาจริง
เดินกับป้าพลอย เดินกับใครคะ ไปแล้ว
ไม่มีคำว่าเดิน วิ่งเท่านั้น
แล้วเขา
เกณฑ์ เกณฑ์
สั้นเหมือนกันเลย
พวก
ตอนแรกเหมือนยายอะนี่เหมือนนี่ละตอนนี้เหมือนนี่ละ
เริ่มโตแล้วก็คือเปลี่ยน
อันนั้นเอาอยู่แล้วไง
เอ้ย
ยังไม่เอาเอาด้วยเหรอ
นี่ใคร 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 นี่ใครนี่ใคร
ใครอะแก้ม
ใคร แม่เปล่า เราไปห้องไหนอะ
ลง14ค่ะ
หนังจบแล้วนะ
ว่าไม่เอาเหมือนกันครับ มา
เดินตรงกลางนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คำเตยคำเตย ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะบอกว่าให้หิ้วขาตั้งกล้องไว้ให้หน่อย
ไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ไปข้างหน้าโอเคพร้อมถุงไหม
เปิดไฟเลยดิ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราจะมาไม่ใช่ตรงกลาง เดี๋ยวต้องเดิน
นี่ต้องเดินไปแบบนี้ต้องเดินผ่าน
มันต้องเดินมีคนแรก
เอาเลยค่ะเข้าสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยัง อุ้ยเสียงเบามากเลยพร้อมกันหรือยัง การะเกดเกสรช่างงามนะ แสนคลั่งรักแม่นายเป็นหนักหนา ขอบคุณบุพเพสันนิวาสองที่นำพา ให้เบลล่าราณีมาพบเรา ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับเบลล่าราณีแคมเปญ พบกันในรอบโรงภาพยนตร์ที่3
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีไมเดตินีของเกสรทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูกี่รอบกันแล้วคะ2 รอบ 5 รอบ 7 รอบ มีใครดูถึง10 รอบหรือยังเนี่ย โอเค เก็บให้ถึงเนาะ ดิฉันชอบคุณพี่มาก เป็นกำลังใจที่ดีมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาดูมาสนุกด้วยกันในวันนี้นะคะ ชื่นใจมากๆเลย เป็นกำลังใจที่ดีมากๆอุ้ยแอบเห็นชูป้ายอะไรกันนะ อุ้ยแอบชูป้ายอะไรกันน่ะ
เอาทุกคน
แม่หญิงเกสรสวยไหมคะ ถามก็แอบเขิน
ค่ะ
<laughs> ตายแล้วคุณพลอย
โอเคเอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกันนะคะพี่โบเพราะว่าสองโรงที่แล้วเราอยากคุยกันมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าเราตกลงกันว่าเดี๋ยวเราเก็บกันมาคุยในโรงภาพยนตร์นี้ทุกคนจะได้ฟังไปพร้อมกัน รุ่นนี้เขาบอกว่ารุ่นที่3เป็นรุ่นอะไรนะคะ
อืม ค่ะ
รุ่นรู้จักใช้เงิน
มีรุ่นเศรษฐีรุ่นมั่งมี
มั่งมี
แล้วก็
รู้จักใช้เงิน
รู้จักใช้เงิน
เป็นเรียกว่ารุ่นนี้ก็คือรู้ค่าของเงินนะคะ
ค่ะ
เอาแล้วค่ะมาถึงคำถามแรกกันดีกว่าเรามาคุยกันเมื่อสักครู่นี้ทุกคนชมภาพยนตร์กันไปจบแล้วแล้วถามในฐานะของนักแสดงว่าฉากไหนเป็นฉากที่ประทับใจ ที่สุดในหนังเรื่องนี้
มันตอบยากนะ เพราะว่าเราตั้งใจทุกๆฉากให้แบบมัน เต็มที่มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะบิวมาได้เป็นตัวละครเกสรไปเวิร์กช็อปมาแบบหลายรอบมาก เพราะว่าต้องไม่ซ้ำกับในละคร เพราะว่าเป็นชาติใหม่เราเล่นเป็นคนใหม่แล้วก็แบบเหมือนศึกษาแล้วก็บิวตัวละครเกสรขึ้นมาแล้วเราก็ เรารู้สึกว่าแบบเหมือนอันเนี้ยมันก็คือเป็นแบบ masterpiece ของชีวิตเกสรที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ไม่ได้ถือว่ามันมีฉากไหนที่จะไอ้นี่เป็นพิเศษแต่ว่าถ้าเป็นฉากที่แบบรู้สึกโดนใจละกัน ก็น่าจะเป็นฉากที่ ได้ย้อนเวลา
ค่ะ
กลับไปในแบบ อยู่ในร่างของเกสุรางอะไรอย่างนี้ไปค้นพบความจริงบางอย่างอันนั้นก็จะรู้สึกแบบมันเหมือนมันมีสายใยมาตั้งแต่ตอนที่เราเคยเล่นเป็นเกสุรางอันนี้ก็คือเป็นเกสรมันเหมือนเป็นดวงจิตเดียวกันที่ได้มาเกิดใหม่แล้วพอเล่นแล้วมันแบบเฮ้ยทำไมฉันโดนอย่างนี้วะเนี่ย ก็จะแบบมันรู้สึกอินเป็นพิเศษพี่ปิงคือแบบยืนตบมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือในฐานะคนดูรู้สึกว่าพอพี่เบลตื่นขึ้นมาแล้วตอนแรกเราเข้าใจว่าย้อนกลับไปเป็นยุคการะเกดด้วยซ้ำนะหนังเรื่องนี้เหมือนหลอกไปหลอกมา
อ่าฮะ
พอคุณมาทุกคนอ้าวอ๋อสรุปคือปืนพากลับไปเป็นยุคการะเกด
คือเราจะไม่เล่าว่ามันเป็นยังไงเราแล้วแต่จินตนาการของทุกคนแล้วกัน ว่าความจริงแล้วแบบ
ค่ะ
ร้องไห้เพราะอะไร
ทุกคนคิดว่าเราให้เพราะอะไรคะ มีใครให้ข้อเสนอไหมคะตรงนี้ น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจใช
บางคนเอาที่เท่าที่อ่านมาบางคนเขาก็จะคิดว่าเพราะว่าจะต้องติดอยู่ในยุคนั้นไม่ได้กลับมาเจอแบบพี่ภพเราหรือเปล่าหรือว่าเข้าใจความรู้สึกแล้วว่าแบบหน้าเหมือนกันก็จริงแต่คนละคนอะไรประมาณนี้แต่ความจริงก็คือ
่ อืม ค่ะ
ได้ย้อนกลับไปแล้วก็พบความจริงที่ว่าสิ่งทุกอย่างที่พี่ภพพูดเรื่องบุพเพสันนิวาสเป็นเรื่องจริง ค่ะ
ตอนดูก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะคิดว่าแบบ
ใช่เปล่ามีคนโวย
ไม่เพราะว่าพอกลับไปปุ๊บพี่เบลเนี่ยค่อยๆอารมณ์ของคุณการะเกดอะพอตื่นขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆร้องไห้พอเห็นพี่ภพคือร้องไห้คือเราแบบเรานะเราอินกับบุพเพสันนิวาสหนึ่งอยู่แล้วไงพอเราเห็นปุ๊บเราแบบเฮ้ยเขาต้องจำได้แน่ๆว่าสิ่งทุกอย่างที่พี่ภพพูดเป็นเรื่องจริง
อ่าฮะ ค่ะ
และเขาต้องร้องไห้เพราะเขาเชื่อแน่ๆเลย
ใช่คือแบบอุ๊ยเขาเชื่อแล้วสิ่งที่คุณพี่พูดเป็นเรื่องจริงแล้วพอมันเป็นแบบกอดเดียวกันกับที่โดนคว้าตัวในน้ำก็แบบ เออ ฟื้นกลับมา ค่ะ
ยืยนี่ก็ บินไปแล้วอะตอนนั้น บินกันไปแล้ว
แล้วมีใครรู้ความหมายบ้างไหมคะคือจำฉากที่ตอนที่อยู่บนเรือแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ลูบหน้าพี่ภพ สังเกตใช่ปะ แต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงประเด็นนี้นะจำได้ไหมคะฉากที่เอาชอล์กอะป้ายหน้าตอนแรก
อ่าจำได้
อันเนี้ยก็คือแบบคุณพี่ไม่ต้องร้องไห้นะน้องกลับมาแล้ว อืมถ้าใครไม่ได้สังเกตต้องไปดูอีกรอบหนึ่ง
มีแน่นอนเดี๋ยวหลังจากวันนี้น่าจะมีคนไปตามดูอีกรอบ
ค่ะ
อ๋อแล้วฉากที่ยากที่สุดล่ะคะในการถ่ายทำทายว่าฉากลงน้ำแน่เลย
ฉากลงน้ำไม่ค่อยยากนะสำหรับเบลอะแต่จะไปยากสำหรับพี่โป๊ปเฉยเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ลงน้ำนานส่วนเรานี่คือแบบลงแล้วลงอีกลงมันทุกเรื่องอีเลียมก็ลงอะไรก็ลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้าง
ลงทุกเรื่อง คุณชินกับน้ำแล้ว
ชินแล้วแต่ก็ชินไม่จริงเพราะว่า ในเรื่องมันต้องลงจากเรือซึ่งเขาก็เลยแบบสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาสูงมากจากแบบเหนือสระน้ำแล้วเราอ่ะก็คือต้องกระโดดลงไปไม่แน่ใจว่ามีรูปเบื้องหลังหรือยังอะคะ
มีแล้ว
มีออกมาแล้วบ้างใช่ป่ะเอออันนั้นก็คือแบบกรี๊ดอยู่ได้ตั้งนานอะคือแบบ แล้วถึงแบบสอมลงไปอะเพราะแบบมันสูงมากค่ะอืม
แต่ว่าตอนที่ปืนสะท้อนนี่คืออยู่กันบนสลิงใช่ไหมคะ
ใช่อยู่บนสลิงค่ะก็หลายรอบอยู่มีจิกขาด้วย
กว่าจะได้ภาพที่ออกมาสวยงามตกน้ำอย่างสวยงาม
ค่ะ ฉากบนเรือยากเพราะว่าเราถูกล้อมไปด้วยไฟทั้งแบบทั้งหมดในประเทศไทยได้แล้วอะร้อนมากในนั้นไม่มีแอร์มีแบบท่อแอร์อยู่หนึ่งท่อซึ่งแบบมันไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่เออ
เพราะดูในเบื้องหลังว่าถ่ายในสตูแล้วก็ยกเฉพาะส่วนหัวของเรือมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องอยู่ในพื้นที่ปิดไงซึ่งแบบก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเช่าโกดังอ่ะแบบเราก็สร้างเรือขับโกดังเลย
ไม่เอาเลยยังไงคะในความทุ่มเทคุณนักแสดงของเราเรียกว่าบุกน้ำลุยไฟทั้งไฟจริงแล้วก็ทั้งไฟแสงไฟแบบนี้เลย
อืม ค่ะ
เพื่อผลงานที่ออกมาเป็นคุณภาพแบบนี้ให้กับทุกท่าน
แต่ถ้าทุกคนชอบแล้วดูแล้วมีความสุขก็ ดีใจค่ะ
7 วันถ่ายไม่หยุดเลย7 วันใช่ไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
บอกว่าถ่ายเรื่องนี้ถ่ายต่อเนื่องเลย7 วันใช่ไหมคะเห็น
ก็คือเทคิวให้ค่ะ
เพราะว่าติดช่วงโควิดด้วย
ใช่แล้วก็ ตอนนั้น ยังไม่ได้เปิดกล้องพรหมลิขิตเราก็แบบเออเทคิวให้หนังเลยมันยากมันมีนักแสดงเยอะด้วยอะค่ะก็เลยแบบเออต้องเทคิวให้ทั้งเดือนก็คือแบบเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
โอเคมาถึงคำถามสุดท้ายค่ะดอกไม้ในเรื่องเนี่ยจากที่หนังเนี่ยโปสเตอร์โปรโมทแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมีอยู่ประมาณ4
อืม
ดอกพี่เบลชอบดอกไหนมากที่สุดดอกดาหลาความรักมั่นคงดอกชงโคว่าผู้ชายที่รักผู้หญิงที่รักยังไม่ใจอ่อนให้เราสักทีดอกรักแทนปุ่ม
ค่ะ ค่ะ
love ใน IG หรือว่าดอกปาริชาติและลูชาติได้คุณชอบดอกไหนมากที่สุด
ทุกคนให้ดอกไหนเบลคะเบลชอบดอกไหนแรง ดอกรักใช่ไหม อ่าดอกรักค่ะดอกรัก
มีใครกลับไปบ้านเอาดอกรักปาใส่โทรศัพท์ตัวเองไหมคะแทนปุ่ม love IG กลับไปกวาดเหมามาเลย
ตอนที่เป็นดอกรักน่ารักดีนะเพราะว่าแบบเอาไปซ่อนในสมุดในนู่นนี่นั่นยันข้าวที่เราต้องเคี้ยวกิน
ฉากเกี่ยวข้าว
อันนั้นคืออมจริงนะคือทีมงานก็ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าอยากได้ react ค่ะแล้วก็กินเข้าไปจริงๆแล้วก็อืมโอเคเจอแล้ว กลัวน้ำลายยืดแทบตายค่ะ
โอเคค่ะและอีกอันสุดท้ายที่ชอบมากดิฉันชอบฉากสุดท้ายที่คุณพายเรือมากทุกคนน่าจะชอบกันหมด
ค่ะ อันนี้ก็พายจริงค่ะคุณหนักมาก
เราแอบเห็นนะพี่ผินพี่แย้มนะ
ค่ะ
คือไม้พายไปแล้วไงข้างหลังก็คือมือจ้วงจ้วงจ้วงตามฉากนี้ฉากนี้น่ารักมาก
ใช่นายต้องใช้มือ นายต้องใช้มือจ้วงช่วยก็คือด้วยความที่แบบเราไม่เคยพายเรือปกติเราก็แบบนั่งอยู่สวยๆให้คนอื่นพายคราวนี้ได้พายจริงแล้ว
ใช่
ยากเหมือนกันนะมันหนักมากเลยอ่ะโอ้
เบลก็เลยอยากให้พี่เบลอ่ะ
พายเรือให้ดูเหรอคะ
เอาไม่ใช่
อ๋ โอเค
เราไม่มีเรือเราไม่มีเรือจำลองมาให้ถ้ามีเนี่ยจะให้พี่เบลพายเรือให้ดูแต่จะให้พี่เบลเรียกต้าว่าเหมือนที่เรียกคุณพี่
ค่ะ
ชอบมากเลยแบบคุณพี่ อย่างเงี้ยโอ้โหนั่งดูกี่ทีก็ขำ
ว้ากมากเลยนะ
อันนี้คิดเองเจ้าบ้า เจ้าบ้า เอาอีกที